ละคร สิบหก เรื่องที่จะฉายครึ่งหลังของปีนี้ ผมได้เห็นรายชื่อแล้วมีความมั่นใจว่าดีกว่าครึ่งแรกของปีแน่นอน
ช่องสามเปิดโผ สิบหก ละครครบรสอย่างยิ่งใหญ่ เตรียมลงจอครึ่งปีหลัง
เธอเคยรักใครจริงๆหรือยัง
จะเป็นหรือตาย พี่ก็จะรักแม่ชื่อตลอดไป
ลิขิตเสน่หาครับ มีดราม่า มีน่ารักกุ๊กกิ๊ก
รักปาฏิหาริย์ค่ะ
ก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยติดตามนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย เนื้อเรื่องก็สนุกแล้วก็มีแบบดูดูใสๆเนาะเด็กๆอะไรเงี้ย
และอีกหลากหลาย ติดตามรายละเอียดกับผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการ คุณสมรักษ์ณรงค์วิชัย
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่ช่องสามก็ได้มีการเรียกว่าเปิดวิกบิ๊กสามแถลงข่าวเกี่ยวกับการก้าวสู่ปีที่เจ็ดของครอบครัวข่าวนะคะภายใต้แนวคิดมากกว่าความเป็นข่าว More Than News เนี่ยนะคะเพราะวันนี้ก็มีการเปิดตัวละคร สิบหก เรื่องซึ่งพวกเรานี่แหละค่ะจะได้ชมกันในครึ่งปีหลังนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณสมรักษ์ณรงค์วิชัยผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการทางช่องสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สมรักครับ
เมื่อวานนี้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะที่ชั้นแปดที่นี่
ครับผมก็
ค่ะ
ทางดารานักแสดงก็เรียกว่า อยากจะเจอผู้สื่อข่าวด้วย
ค่ะ
นะก็เลยคอยใครที่ว่างคิวก็เลยมากันเยอะเลยมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะภายใต้แนวคิดบอกว่า มากกว่าความเป็นข่าว More Than News นี่หมายถึงว่าเรื่องของละครโดยเฉพาะไหมคะ
More Than News นี่เป็นเรื่องของทางข่าวคือข่าวได้ว่าได้ได้ทำมาแล้วว่านอกจากข่าวเราทำนำเสนอแล้วเนี่ยเราสามารถยังจะออกไปช่วยเหลือประชาชนได้อะไรต่ออะไรอันนั้นเป็น
อ๋อ ค่ะ
concept ของข่าวคือข่าว
อืม
อ๋อ
ปีแล้วก็คือ Connect
ค่ะ
ปีนี้คือคือ More Than News แล้วก็ข่าวก็ยังขยายจะมีข่าวของทางเอเชียด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะสกู๊ปทางเอเชีย
ค่ะ
รอบเพื่อนเพื่อนบ้านรอบๆบ้านเขาเราจะมีการแลกเปลี่ยนข่าวกันด้วย
อ๋อหลายคนบอกว่านึกว่าเป็นเรื่องของละคร
นะคือเป็นเป็นเรื่องของ
อืม
จะยิ่งใหญ่ด้วย
อ๋อในแง่ของตัวละครเองเนี่ยเมื่อวานเราเปิดเป็นครอบครัวละคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือประการว่าหลังจากที่เราได้ทำงานกันมานานพอสมควรแล้วมีความสนิทสนมแล้วก็ผู้ชมเองก็ให้ความสนิทสนมเหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ค่ะ
ครับ
งั้นการทำงานเราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราก็มีการทำงานซึ่งรวมรวมผู้จัดเนี่ยสามารถผลิตงานร่วมกันได้ชิ้น
ฮะ
อ๋อ
เดียวกันได้แล้วรู้สึกเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ก็เลยกลาย
ฮะ
นะครับ
เป็นครอบครัวละคร
ว่าครอบครัวละครครับ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
คนที่จับตามองเรื่องที่จับตามองมากที่สุดนี่จะเป็นเรื่องขุนศึกไหมฮะเพราะทีวีซีนเขาครบรอบ ยี่สิบ ปีใช่ไหมฮะพี่สมรัก
ครับพอดีขุนศึกนี่เป็นโปรเจกต์ว่าทางคุณปิ่นเคยอยากอยากคิดว่าก็อยากทำละครที่ฟอร์มใหญ่สักนิดหนึ่งก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เรียกว่าคุณปิ่นไม่เคยทำละครประวัติศาสตร์เลยแล้วช่องสามก็อยากได้ละครอิงประวัติศาสตร์ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นลองสนใจเรื่องขุนศึกไหมเพราะมันเป็นนวนิยายของไม้เมืองเดิมนะครับแล้วก็แต่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่เอาอิงประวัติศาสตร์มาก็เป็นสงครามสมัยพระนเรศวรนี่แหละนะครับอันนี้ก็จะแต่งจริงๆจะเป็นเรื่องรักระหว่างรบมากกว่านะครับครับ
ค่ะ อืมค่ะสิบหกเรื่องหลายคนบอกว่าเราได้ดูกันสิ้นปีนี้แน่ๆเหรอคะ
ครับ
แน่แน่นอนครับเพราะว่า
อืม
เราเรื่องหนึ่งจริงๆเราใช้ประมาณเดือนละหนึ่งเรื่องนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จริงที่ละครที่จัดเอาไว้ก็จะมีครบทุกรสจะมีละครทั้งตื่นเต้นเรื่องบ่วง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นละครวิญญาณอาฆาตแค้นนะครับละครอิงประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็จะมีละคร
อืม
กึ่งย้อนยุคคือรอยไหมซึ่งจะเป็นเรื่องอดีตปัจจุบันที่จะมาโยงโยงกันก็ละครสวยงามและขณะเดียวกันก็เป็นละครรักโรแมนติก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งปีหน้าจะมีละครรักเยอะมากนะครับ
อ๋อ
มีรักปาฏิหาริย์รักออกอากาศรักประกาศสิทธิ์นะสามรักเลยนะครับใช่ครับ
อืม อืมรักรักทั้งนั้นเลยแล้วแต่ละรักนี่ก็จะมีคู่พระนางมากกว่าหนึ่งคู่เป็นส่วนใหญ่นะฮะเป็นดาราค่อนข้างจะแม่เหล็กอยู่
มากกว่าหนึ่งคู่ใช่ครับครับ
ค่ะ
แล้วนะฮะ
นะเรียกว่าก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆละครทางช่องสามนะคะห้ามพลาด
ครับผม
ฮะ
เลยทีเดียวทุกเรื่องครบทุกรสด้วย
สิบ
ครับ
นะคะ
หกเรื่องจากนี้ไป
ใช่ค่ะก็จับตามองดีๆนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับ ครับผม ดีครับ
ขอบคุณครับพี่สมรักครับ